ตอนแรกแกะกล่องออกมาผมก็ตกใจนะครับ ตัวกล่องก็เขียน Cross ตัวถุงใส่ฟิล์มมาก็เขียน Cross โอ้ผมตกใจนึกว่าเขาส่งมาให้ผิดรุ่นนะครับ ที่ไหนได้ใช้กันได้นะครับสำหรับ Cross กับ Legender หน้าจอเหมือนกันเลย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Stang Story นะครับ เห็นผมครับเหมือนเดิมเลย ผมอยู่ในช่วงของพ่อบ้าน Story นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวการติดฟิล์มนะครับ แต่วันนี้ไม่ใช่หน้าจอมือถือ วันนี้ผมเปลี่ยนมั่ง เปลี่ยนมาเป็น ฟิล์มหน้าจอรถนะครับ หน้าจอวิทยุนั่นเองนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ ตอนนี้ผม จะมาติดนี่เจ้า Fortuner Legender นะครับผม เดี๋ยว ติดยังไงเราไปดูกันนะครับ ง่ายๆนิดเดียวไปดูกันเลยครับผม แล้วเนาะเดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันนี่ตัวนี้นะครับอ้าวขอโทษครับกลับด้าน ตัวนี้ครับ นี่ เป็นยี่ห้อ race guard นะครับ ก็เป็นฟิล์มกันรอยขีดข่วนโอ้ มีเสียงรบกวนดังนิดหน่อยนะครับ ก็นี่ มาต่อกันเป็นฟิล์มกันรอยนะครับ ขีดข่วนสำหรับรถยนต์นะครับ ก็เป็นฟิล์มหน้าจอวิทยุเนาะ โอเค วันนี้อาจจะมีเสียง รบกวนเล็กน้อย เนาะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับผม ในกล่องนะครับในกล่องในถุงอะก็จะมีเป็นตัว ผ้า นี่นะครับ เป็นผ้าแห้งให้มา อันนี้เป็นถุง ผมว่าน่าจะเป็นผ้าเปียกนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นตัวรีดฟองอากาศนะครับ ให้มาทั้งหมด1 2 3 3 ชิ้น แล้วก็ตัวฟิล์มหน้าจอนะครับ อุปกรณ์เราพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราเข้าไปทำกัน เตรียมอีกอย่างหนึ่งครับ เทปใส นะครับ เตรียมเทปใสไว้ด้วยเนาะ ครับ อันดับแรกเลยผมก็หาผ้านะครับ มาเช็ด เอาฝุ่นออกให้หมดนะครับ โอเคทาบไปแล้ว เป๊ะ ก็เช็คอีกที อันที่สองนะครับ ผมก็จะใช้ในซองนี้นะครับ โอเค เขาจะมีเป็นตัว เก็บฝุ่นมาให้ตัวนี้นะครับ แล้วก็ ผ้าแห้งชิ้นหนึ่ง แล้ววันนี้น่าจะเป็นผ้านี่ผ้าเปียกนะครับ แล้วก็มีผ้าเช็ดแห้งตัว เดี๋ยวเราขอเอาผ้าเช็ดแห้งเอาขอโทษครับ เอาผ้าเปียกเช็ดก่อนแล้วเดี๋ยวเอาผ้าแห้งลูบซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วก็เอาผ้าแห้งนะครับลูบ ต่อมานะครับ ก็ ผมจะเอาตัวนี้มันเป็นตัว แปะฝุ่นนะครับผมจะแปะ ไล่แปะ เอาฝุ่นออกก่อน ต่อมานะครับนี่ฟิล์มนะครับอันนี้เป็นตัวฟิล์มเราจะเห็นว่ามีตัวสติ๊กเกอร์เขาแปะอยู่อันนี้เป็นเลข2นะครับแล้วก็อันนี้เป็นเลข1นะครับนี่ มีขนเจ้าจี โอ้เดี๋ยวผมขอทำความสะอาดตัวฟิล์มก่อนนะครับไม่งั้นเดี๋ยวฝุ่นตรงฟิล์มมันจะไปติดตรงหน้าจอ อันนี้นะครับ ก็ ขั้นตอนต่อไปก็คือผมจะต้อง แกะฟิล์มหมายเลข1นี่นะครับ แล้วก็ ค่อยๆแกะออกก่อนแล้วก็ทาบ ผมจะเจอฝุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ เห็นไหมเอ่ย มันจะเป็นร่องอากาศขึ้นมานะครับ เขาแนะนำให้ทำอย่างนี้ครับ ที่ผมบอกให้เตรียมเทปใส่ไว้นะครับ ก็คือ เทปใส่อันนึง เอาไว้ดึงฟิล์มนะครับ แปะไว้แล้ว อีกอันนึงเอาไว้ ดูดฝุ่นขึ้นมาครับผม ถ้าเทปมันดึงไม่ได้เราก็ช่วยเขานิดนึง อันนี้นะครับ อันนี้เป็นฟิล์มละ เราขั้นตอนการรีดอากาศกับฝุ่นออกไปละ โอเค เรียบร้อย นะครับสังเกตตรงนี้ได้เนี่ย เขาจะเว้นเซ็นเซอร์ไว้นะครับ โอเค ฟิล์มติดเรียบร้อยแล้วครับผม เป็นไงกันบ้างครับ ทำกันได้ไหมครับ โอ้โหกว่าจะเสร็จเหงื่อแตกเลยครับ ก็ดีนะครับ ภรรยาผมช่วยไว้ ช่วยชีวิตได้เยอะเลย เกือบติดเสียไปแล้วครับผมฟิล์มก็ เวลาจะทำพวกติดฟิล์มพวกนี้ต้องใจเย็นนิดนึงนะครับผม โอ้ สำเร็จจนได้ ผมเชื่อครับว่าทุกคนต้องทำได้เหมือนกัน ขอบคุณนะครับที่ชมคลิปกันจนมาถึงท้ายคลิปตอนนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณนะครับ